เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 22 นะครับ ข้อ 22 บอกว่า แคลเซียมคาร์บอเนต react with hydrochloric acid. The reaction gives off carbon dioxide gas. Line X on the graph shows the volume of carbon dioxide formed against time when 100 cubic centimeter of 1 mole per cubic decimeter of hydrochloric acid <clears throat> react with calcium carbonate chips at 20 Celsius, 20 degrees Celsius. There was an excess of calcium carbonate chip. Which line best represents the volume of carbon dioxide formed against time when the reaction is repeated with 50 cubic centimeter of 2 mole per cubic decimeter of hydrochloric acid reacting with excess calcium carbonate chip at 20 degrees Celsius นะครับ ก็สำหรับข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่าก็มีแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับทำปฏิกิริยา กับกรดไฮโดรคลอริกนะครับ The reaction give off carbon dioxide gas ก็คือปฏิกิริยา ให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ Line X on the graph ก็คือกราฟ X แสดง the volume of carbon dioxide formed against time ปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้น เทียบกับเวลา When เมื่อ 100 cubic centimeter of 1 mole per cubic decimeter of hydrochloric acid react with calcium carbonate chip at 20 degrees Celsius เมื่อ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรของไฮโดรคลอริกที่เข้มข้นเท่านี้นะครับ 1 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรทำปฏิกิริยา with calcium carbonate กับแคลเซียมคาร์บอเนต chip นะครับ ก็คือกับแผ่นแคลเซียมคาร์บอเนตที่ 20 องศาเซลเซียส There was an excess of calcium carbonate chip ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตชิปหรือว่าชิ้นแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยมีมากเกินพอนะครับ Which line best represent the volume of carbon dioxide formed against time? เส้นใดแสดงปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้น เทียบกับเวลาได้ดีที่สุด When the reaction เมื่อปฏิกิริยา is repeated ถูกทำซ้ำ with 50 cubic centimeter of 2 mole per cubic decimeter ก็คือถูกทำซ้ำด้วย HCl เข้มข้น 2 โมลต่อ dm กำลัง 3 ปริมาณ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร กับ excess calcium carbonate chip กับแคลเซียมคาร์บอเนตที่มากเกินพอ at 20 degrees Celsius นะครับ ก็คือข้อที่ 12 เนี่ยนะครับ เขากำลังพูดถึงปฏิกิริยา ระหว่างแคลเซียมคาร์บอเนตกับ HCl ว่าถ้าเอา กรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น 1 โมลต่อ dm กำลัง 3 จำนวน 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย ไปทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตที่ 20 องศา มันจะได้กราฟเป็นแบบกราฟ x ก็คือเส้นนี้นะครับ โจทย์อยากทราบว่า เส้นใดนะครับ A B C D หรือ E เนี่ย เส้นไหนแสดงปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้น เทียบกับเวลาได้ดีที่สุด เมื่อปฏิกิริยาถูกทำซ้ำด้วยไฮโดรคลอริกเข้มข้น 2 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร จำนวน 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ กับแคลเซียมคาร์บอเนตที่มากเกินพอ ทีนี้เนื่องจากว่าเขาให้มาว่ากราฟ x จะเป็นแบบนี้ แล้วเขาเปลี่ยน บางอย่างเล็กน้อยๆ แล้วถามว่าพอเปลี่ยนบางอย่างเล็กน้อยๆแล้วเนี่ย ผลจะเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นในการทำข้อนี้เราก็มาดูก่อนว่าเขาเปลี่ยนอะไร น้องก็จะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนเนี่ยคือปริมาณกับความเข้มข้นของไฮโดรคลอริก acid ใช่ไหมครับ จากเดิมเนี่ยกราฟ x เนี่ย เกิดจากการใช้กรดไฮโดรคลอริกที่เข้มข้น 1 โมลาร์จำนวน 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ว่าโจทย์เนี่ยต้องการทราบว่าถ้าเราใช้ไฮโดรคลอริกเข้มข้น 2 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร หรือว่าถ้าใช้ไฮโดรคลอริกเข้มข้น 2 โมลาร์จำนวน 50 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย คือกราฟจะต่างกันยังไงนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่า ไฮโดรคลอริกเข้มข้น 1 โมลาร์จำนวน 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย มันก็จะมีไฮโดรคลอริกอยู่ 1 คูณกับ 0.1 ใช่ไหมครับ 0.1 เนี่ยก็คือ 100 cm กำลัง 3 ก็คือ 0.1 dm กำลัง 3 นะครับ ก็จะได้เป็น 0.1 โมล HCl แสดงว่าในการทดลองของกราฟ x เนี่ย จะมี กรดไฮโดรคลอริก อยู่ 0.1 โมล ทีนี้พอน้องมาดูว่า ไอตัวคำถามเนี่ย น้องก็จะพบว่า 2 คูณกับ 0.05 เนี่ย ก็เท่ากับ 0.1 เหมือนกันใช่ไหมครับ แสดงว่า ทั้ง กราฟ x กับกราฟที่ต้องการทราบเนี่ย ไฮโดรคลอริกเนี่ยใช้เท่ากันคือ 0.1 โมล แสดงว่า ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้เนี่ย ก็ต้องเท่ากันใช่ไหมครับ เพราะว่าจากสมการเนี่ย ถ้ามันเริ่มต้นด้วยกรดไฮโดรคลอริกจำนวนเท่ากัน แล้วก็มันมีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็น excess เหมือนกัน คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันได้เนี่ยจึงต้องเท่ากันด้วย ฉะนั้นจากกราฟที่ให้มาเนี่ย เนื่องจากว่าแกน y เป็นปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้ ฉะนั้นกราฟไหนที่ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย มากเกินกว่า หรือว่าน้อยกว่ากราฟ x เนี่ยเราก็ตัดทิ้งได้เลย ก็จะเหลือว่า b กับ c ใช่ไหมครับว่าจะเป็นกราฟ b หรือกราฟ c ทีนี้ สิ่งแตกต่างระหว่างกราฟ B กับกราฟ C คืออะไร ความแตกต่างก็คือเรื่องของความชันของการทำปฏิกิริยาใช่ไหมครับ คือกราฟ B เนี่ยอัตราการเกิดปฏิกิริยาจะมากกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาของกราฟ C กับกราฟ X แต่เพราะว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยคือความแตกต่างของสารต่อเวลาใช่ไหมครับ จะเห็นว่าจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงจุดที่สมดุลเนี่ย จากจุดเริ่มต้นมาจนถึงจุด สมมติจากจุดเริ่มต้นเวลาผ่านมาช่วงหนึ่ง จะเห็นว่า B เนี่ยจะเป็นกราฟที่มีความชันสูงสุดใช่ไหมครับรองลงมาคือ x แล้วก็รองลงมาคือ c แสดงว่า B เนี่ยเป็นกราฟที่ปฏิกิริยาเนี่ยเกิดด้วยอัตราที่เร็วขึ้น และ C ก็เป็นปฏิกิริยาที่เกิด ด้วย อัตราที่น้อยลงเมื่อเทียบกับ x ฉะนั้น เราก็มาดูที่โจทย์ ก็จะเห็นว่าความแตกต่างระหว่างกราฟ x กับกราฟที่ต้องการทราบเนี่ยคือความเข้มข้นใช่ไหมครับ ซึ่งความเข้มข้น ก็จะส่งผลต่อเรื่องของอัตราใช่ไหมครับ ยิ่งสารมีความเข้มข้นมาก อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็ยิ่งมาก เนื่องจากว่ากราฟ x เนี่ย ความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกเนี่ยคือ1โมลาร์ แต่กราฟที่ต้องการทราบเนี่ยความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกคือ2โมลาร์ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเทียบกับกราฟ x แล้วเนี่ยกราฟที่เราต้องการทราบเนี่ยจึงต้องมีความชันมากกว่าใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ระหว่าง b กับ c b เนี่ยเป็นกราฟที่มีความชันมากกว่า x ใช่ไหมครับ ฉะนั้นข้อ 22 ก็เลยตอบ b นะครับ เพราะว่า คือกราฟที่เราต้องการทราบเนี่ย มันจะเป็นกราฟที่แสดงปฏิกิริยาที่เกิดด้วยอัตราสูงกว่า แต่ว่าผลิตภัณฑ์เท่ากัน กราฟที่มีผลิตภัณฑ์เท่ากับ x ก็มี b กับ c ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมาจบที่ จุดเดียวกัน ซึ่งเมื่อเทียบกับ x แล้วเนี่ย b มีความชันตอนจุดเริ่มต้นไป มากเนี่ยตรงเนี้ยมากกว่า แสดงว่า b เกิด อัตราการเกิดปฏิกิริยาสูงกว่า x ก็เข้ากับเงื่อนไขโจทย์ แสดงว่าข้อ 22 นะครับ ก็เลยตอบ ข้อ b นะครับ เส้น b เป็นเส้นกราฟที่ถูกต้องนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
อร่อยจังเลย อย่าลืมไปชิมกันนะ